คาซาโล เอ็กโค เซต Lingering June ตัวละครเลเวล 80 กับทีม meta การเรียง skill ในการเปิด buff และ sup เพื่อให้ได้ DPS สูงสุด สวัสดีครับผมมิสเตอร์ silver ในเกม Wuthering Waves UGPHONE บริการ cloud phone ราคาถูกและดีที่สุดณตอนนี้ เพียงแค่วันละ 8 บาทเท่านั้น เปิดบัญชีเกมได้หลายอัน run เกมได้อย่างอิสระในเวลาเดียวกัน บอทได้ทั้งวันไม่มีสายหลุดออนไลน์เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านในบ้านหรือที่ทำงาน หมดปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อม เปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดี CPU ร้อน เพียงวันละ 8 บาทเท่านั้น ถูกกว่าค่าไฟอีก รองรับทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android iOS PC และเว็บเบราว์เซอร์ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วใส่โค้ด Silver เพื่อรับเพชร และใช้เป็นส่วนลด 35 บาทได้เลย การเล่นเกมก็จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเพื่อนๆ นี่แหละครับ UGPHONE ใน part นี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูคาซาโลจากที่รีวิวไปก่อนหน้านี้จะเป็นเซตสายฟ้า แต่ part นี้เราจะเปลี่ยนนะครับเป็นเซต Lingering June หรือก็คือเซตที่บวก Attack และยังมีในส่วนของ Outro Skill บวกให้ถึง 60% แล้วก็ Attack เนี่ยเราสามารถเก็บ stack ได้ด้วย เรียกได้ว่าเซตนี้จะบวกพลังโจมตีให้โคตรเยอะ ที่สำคัญไปกว่านั้น เรายังสามารถโยกไปใส่ตัวละครไหนก็ได้ ใส่ได้ทุกตัว ไม่เว้นแม้เป็นตัวละคร sup ก็ตาม ถ้าเราไม่คิดอะไรมาก ให้เราใส่ช่อง 4 เลือกหาเป็น cri rate หาออฟรองเป็น cri rate ด้วย จะได้โยกเป็นตัวละครอื่นได้ง่ายขึ้น ส่วนออฟอื่นๆ แล้วแต่เวรแต่กรรม แล้วแต่บุญที่ทำมา ในส่วนของคอร์ส3ก็ให้เราหาเป็นผล Energy Regen และก็ควรที่ต้องมีทั้ง cri rate cri damage มีทั้ง 2 ค่านี้ก็จะดีมากๆนะครับ เชกเช่นเดียวกันอีกอันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นหมีจะเป็นอะไรก็ได้ที่มีออฟของเซต Lingering June เราก็หาเป็นฟื้นฟู Energy แต่บอกเลยนะครับว่าการหาฟื้นฟู Energy จะค่อนข้างยากเอาเรื่อง แต่ถ้าเป็นคอร์สหนึ่งเนี่ยของโคตรเหลือนะครับ แน่นอนหาเป็น cri rate cri damage แล้วก็ฟื้นฟู Energy ด้วยก็จะดีมาก ด้วยความที่ว่าเราใส่ Echo เซตนี้ แล้วคอร์ส4เป็นบอส เราไม่ต้องเสียแอนิเมชันในการไล่หรือจู่โจมเลยนะครับ เราแค่กด Q เขาก็จะเปิดรัศมีมา แล้วก็เปิดพวกอุกกาบาตแม่ลงแม่เหล็กทำ damage กับศัตรูในระยะแบบนี้ครับ เห็นไหม ลงเศษเหล็ก เพื่อจู่โจม ยิ่งมีหลายตัวนะครับ ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ การที่เราเล่นคาสโล และเล่นเป็นเซตนี้บอกเลยว่า damage ไม่ได้แตกต่างจากเซตสายฟ้าสักเท่าไหร่ เพราะด้วยความที่ว่าเขาบวกพลังโจมตีค่อนข้างเยอะ ถึงแม้ว่าจะไม่มี damage ธาตุแต่แลกมากับเราอาจจะได้ค่าสถานะอื่นๆ เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่า cri rate cri damage ฟื้นฟู Energy แล้วก็ Attack ส่วนถ้าเราอยากหา damage ธาตุเราก็อาจจะได้รับจากตัวละครของเขาเอง ถ้าเราอัปเกรดตัวละครไปจนถึง CC หรือ 4 ดาวนะครับ และอาจจะได้เพิ่มจากยินหลินอีกสักเล็กน้อย แต่โดยพื้นฐานแล้วแนะนำนะ เราเล่นเวอรีนาอยู่แล้ว ตรงนี้เวอรีนาก็จะบวก Attack เพิ่มเติมให้อีก ถ้าเราใส่เซต Healing ครบ 5 ชิ้น อีกทั้งเวอรีนาเนี่ยก็ยังมีในส่วนของ passive ที่จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้อีกด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาแนะนำในการทำ damage จากการตีหอแล้วกันนะครับ ในการ boost เพื่อให้ความแรงสูงที่สุดก็เป็นหออันกลางแล้วกันเนาะ หอบอสเลเวล100มาถึงเดี๋ยวเราจะเปิด ultimate แบบโดนๆไปก่อนนะครับของคาสโลอยู่ที่ 16,000นะ แบบนี้ คราวนี้เดี๋ยวเราจะทำการกดสกิล Q ก่อน แล้วก็เปิด ultimate นะครับ อันนี้ไม่คีลองดูใหม่ Q ก่อน เปิด ulti จะอยู่ที่ 16,700 เพิ่มขึ้นมาประมาณ 700 เมื่อ Q เพิ่ม damage แล้ว คราวนี้เดี๋ยวผมสลับเป็นเวอริน่าก่อน แล้วก็เปิดสกิลนะครับ ultimate ของคาซาโลเห็นไหม ก็จะแรงขึ้นมาประมาณ 17,000 และคราวนี้เราลองเปิด ultimate และสลับตัวมา ulti อยู่ที่ 17,000 นะ พอเราทำแล้วหลายอย่างพร้อมกัน เปิด ulti สกิล แล้วก็ heal แล้วก็สลับตัวกด Q แล้วก็ ulti แบบนี้เลยครับ ก็จะโดด <laughs> ไป 25,000 และแน่นอนว่าถ้าเราอยากแรงมากกว่านั้น เราก็ควรที่ต้องสลับทั้งเวอรีน่า แล้วก็ไปยินหลิน
何事もさあ、行くわよ。
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
どこを見ている。
เข้ายินหลินก่อน
石剣士、
เปิด ulti
閉めるわよ。
แต่เราก็จะเสียเวลาในการไล่ลำ สักแป๊บหนึ่งนะครับ ริง
雑魚。
มา ulti ปั๊มเห็นไหมฮะ 37,000 แรงขึ้นอีกหมื่นนิดๆเลยนะ พอเวลานั้นเราก็วน loop กลับมาที่ตัวละครเวอร์นีน่า สลับตัว ยินหลินนะครับ
しない。さあ、行くわよ。
หลบแป๊บ
ないわ。
ผ่าหัวก่อน แล้วไม่ได้แรงแค่คาซาโร่อย่างเดียวนะครับ แรงยินหลินด้วย กลับมาที่คาซาโร่เหมือนเดิมนะครับ กด Q ไปก่อน การที่เราเล่นเป็นเซตฟื้นฟู Energy อ่ะ ถ้าไม่ตายก็จะมาได้ไวมากขึ้นในการเก็บเกจ ปึ๊บ พอล่าง ulti หมดปุ๊บ เราก็กลับตัวมาที่เวอร์นีน่า ทำการเปิด ultimate
どこを見て。
แล้วไปที่ยินหลินนะครับ
大したことないわ。
เปิดสกิล แล้วก็ลง ulti
さようなら。
ดอกละ 9,000 เลยไหม แล้วไปที่คาซาโร่ กด Q ก่อนนะ แล้วก็เปิด ultimate ถ้าไม่คีก็ต้องรับสภาพนิดนึงนะครับ ที่เหลือเราก็โจมตีจู่โจมเข้าไป หลบนิดนึง
任せてください。
เปลี่ยนเวอร์นีน่า สกิล
どこを見ている？
เป็นยินหลิน
遅い。
skill
行くわよ。
ถ้ากด Q ด้วยก็จะดีมาก แล้วก็ ulti ของยินหลิน แต่บอสน่าจะจบแล้ว การวน skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็จะสามารถทำ damage ได้สูงมากๆ สำคัญเลยก็คือการวน skill ถ้าเราเปิด ultimate หรือโจมตีด้วยคาซาโลเลย ตัวละครของเขาเนี่ยยังไม่ได้ buff ความแรงอาจจะยังไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้าเราเปิด ulti ของเวรีน่าแล้วใช้งาน skill heal เพื่อให้เกิดผล buff ของ Echo แล้วไปสลับตัวเป็นยินหลิน และเข้าสู่ loop กดใช้พวก skill Q หรือใช้งานกลายร่าง Echo เพื่อโจมตีไปก่อน ซึ่งก็จะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีสายฟ้า แล้วก็ Heavy ถึงแม้ว่า Heavy อาจจะไม่ได้ใช้ แต่ Electro Damage อะยังได้ใช้อยู่ หรือว่าถ้าเราใช้บอส Thundering อันนี้เขาก็จะเพิ่มท่าไม้ตายให้ แต่แอนิเมชันของบอสเนี่ยจะค่อนข้างนาน ฉะนั้นเราเล่นแบบนี้ดีกว่า ไล่เปิด skill ไปให้ครบ แล้วก็กลับมาที่คาซาโลเพราะเห็นไหมครับ ต่อให้เราใส่เซตเพิ่มพลังโจมตี ก็ยังสามารถดัน damage ได้สูงขนาดไม่ได้ใส่ damage ธาตุใส่แค่ Energy Regen แล้วในหอเนี่ยเราไม่สามารถกินอาหารได้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นบอกเลยว่าถ้าเราจะเล่นคาซาโลให้มันเนี่ย เราอาจจะต้องไล่ลำ skill โจมตีไปสักนิดนึง
日向ぼっこの時間です。
แล้วก็เปิด ulti ให้พร้อม แล้วก็หลบให้เก่งนะครับ
どこを見ている？
เพื่อที่จะสลับตัว
行くわよ。
กด Q ปั๊บเปิด ulti แบบนี้สายฟ้าลงหัวกด E กด E
逃げられると思うな。
แล้วก็กด ค้างโจมตีไปอีกสักทีหนึ่งเปลี่ยนมาเป็นคาซาโลกด Q นะครับ แล้วก็ระเบิดท่าไม้ตาย ฟิงแค่ฟันธรรมดาก็แรงแล้ว ปึ๊บ เปลี่ยนมาเป็นเวอรีน่า โจมตีปึ๊บ
どこを見ている？容赦しんざ。行くわよ。
กดจิ้มคาเปิด ulti 9,500 เลยนะครับ
目をそらしちゃダメ。
โคตรแรง เปลี่ยนมาเป็นคาสโล ปาด แล้วก็ ulti 42,000 แล้วก็สายฟ้าผ่า แล้วก็กด E เพื่อเก็บเกจคอนแชโต
任せてください。
เปลี่ยนมาเป็นเวอรีน่า
痛いの？
ulti
どこを見ている？
แล้วก็เปลี่ยน
さあ、行くわよ。
สลับ E ค้าง อีกค้าง E ค้างก็ได้ สายฟ้าลงหัวแล้วโจมตีไปครับ
終わりよ。
สลับตัว กด Q ไปก่อน เปิด ulti ของคาซาโล ไม่คีไม่เป็นไร แต่สายฟ้า หล่นแบบเอาเป็นตายมาก รีวันพอดีด้วย <laughs> ชี้
フォトンシンセシス。
เวอร์นีน่า สักทีหนึ่ง
どこを見ている？
จิ้มค้างก่อน
出番よ。
กด E กด E
行くわよ。飽きたわ。
แล้วก็ ulti
さよなら。
สายฟ้าช็อต เรียบร้อยครับ โคตรแรง นี่น่าจะเป็นแนวทางในการ boost damage ของทีมคาสโลหวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้สักเล็กน้อยนะครับ
さあ、行くわよ。剣心、閉めるわよ。
เพื่อที่เราจะได้เล่นได้ง่ายมากขึ้น
覚えてろよ。
mark เป้าก่อน
どこを見ている？
ผีไปสักทีหนึ่ง แค่นี้บอสก็หล่นแล้ว บอสข้างนอกไม่ค่อยคณามือสักเท่าไหร่ ยังไม่ถึงคาสโลเปิด ulti เลย ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย เจอกันใหม่ part หน้า ไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม